สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์เรื่อง Lilo and Stitch ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ มันกำกับโดยดีนไฟเชอร์แคมป์ที่เพิ่งกำกับหนังได้เพียง 2 เรื่องเท่านั้น นั่นคือสารคดีเชิงแนวคิดเรื่อง Fraud กับหนังแอนิเมชันเรื่อง Marcel the Shell with Shoes On โดยรวมคงต้องบอกว่าเนื้อหาของหนังเรื่องนี้มันดูเด็กไปสำหรับผม หรือไม่อาจเป็นเพราะผมคาดหวังกับมันมากเกินไปก็ได้ ผมเลยไม่ค่อยสนุกกับมันมากเท่าไหร่นัก ช่วงแรกที่ Stitch หนีลงมาบนโลก เหมือนดูหนังแอนิเมชันมากกว่าหนังคนแสดง ส่วนช่วงที่เล่าเรื่องความเป็นมาของลีโลกับนานี่พี่สาวของเธอ ผมว่าพวกเขารีบเล่าจนเกินไปนะครับ จนเสียดายประเด็นที่พวกเขาต้องการสื่อว่าลีโลถูกเพื่อนรังแก หรือถูกเหยียดทำให้เธอเข้ากับใครไม่ค่อยได้ หรือความเสียสละของนานี่ที่ต้องยอมทิ้งความฝันของตัวเอง และยอมทำงานหนักที่ไม่ได้เงินมากนัก เพื่อรักษาสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลีโล หลังจากที่พ่อแม่ของทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนตัวชอบประเด็นเหล่านี้นะครับ แต่มันดูรีบเล่ามากไปหน่อย เลยไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่ ในขณะที่ปัญหาบางอย่าง กลับหาทางลงง่ายไปหน่อย เช่นตัวละครนักสืบครอบบ้าบับเบิลส์ที่กลับใจมาช่วยพวกนานี่ง่ายเหลือเกินทำให้ไม่รู้สึกลุ้นเอาใจช่วยตัวละครมากนัก แต่เข้าใจว่ามันเน้นทำมาให้เด็กดู เลยต้องทำให้ย่อยง่าย ความจริงพวกเขาทำตรงตามต้นฉบับเกือบหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวละครแคปเทนแกนตูที่ถูกตัดบทออกไป ส่วนตัวละครลีโลเพเลคาย นักแสดงเพิ่งมีอายุ 7 ขวบ ตอนถ่ายทำเท่านั้น เลยเข้าใจว่าเธอยังตื่นกล้อง หรือยังแสดงไม่ได้ทุกอารมณ์ทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติอยู่หลายฉาก แต่ถือว่าเธอทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ตัวละครที่ผมว่าแสดงได้ดีคือ นานี่พี่สาวของลีโล กับคุณยายตูตูเพื่อนบ้าน ที่ส่วนใหญ่ผมว่าพวกเธอแสดงได้เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ แต่ตัวละครเดวิดคาวิน่าและมิสซิสคีโคอามีบทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เข้าใจว่าทั้งคู่เป็นแค่ตัวประกอบ และผมรำคาญตัวละครเอเลี่ยนทั้งสองตัวในเรื่องมากเลยครับ ทั้งดรจุมบ้าจิคูบา และเจ้าหน้าที่เวนเดลพิกลี่ เข้าใจว่าใส่มาเพื่อปล่อยมุก แต่ผมว่ามันแป๊กเกือบตลอดเลยนะครับ จนมีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีตัวละครคู่นี้อยู่ในเรื่อง มันอาจจะสนุกมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม อาจมีบางคนชอบมุกตลกของ2ตัวละครนี้เช่นกัน แต่สิ่งที่ผมชอบมาก และทำให้ผมรู้สึกคุ้มค่าตั๋วคือ ฉากซาบซึ้ง อย่างความสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวกับน้องสาวที่วัยต่างกันมาก คือตั้งแต่ตอนที่สตรีทสำนึกผิด หลังจากที่ทำให้นานี่กับลีโลเกือบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว จนถึงฉากที่สตรีทตั้งใจเสียสละชีวิตเพื่อช่วยลีโล หรือยอมมอบตัวกับ The Grand Council Woman เพราะไม่อยากทำให้ครอบครัวของลีโลต้องเดือดร้อน ทำเอาผมน้ำตาซึมเลยครับ อีกอย่างที่ชอบคือ การนิยามความหมายของครอบครัวในเรื่อง ที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งกัน แม้สมาชิกในครอบครัวของเราจะไม่น่ารัก หรือไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม เราจะเลือกให้อภัยเสมอ โดยหวังว่าคนในครอบครัวจะกลับใจได้ในสักวันหนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ แน่นอนว่าความน่ารักน่าถีบของตัวละครสเตรชถือเป็นอีกสิ่งดีงามของหนังเช่นกัน แม้มันจะไม่เป็นตามที่ผมหวังไว้ทั้งหมดก็เถอะ ให้7เต็ม10ครับ ไม่สนุกมาก แต่ไม่ถึงกับเสียดายตังค์ โดยผมไปดูรอบ 11:15 น.
แบบพากย์ไทยที่ SF บัตรราคาแค่ 100 บาท มีคนดูประมาณ 15 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง แต่เยอะกว่าผู้ชายไม่มาก เพราะเห็นมาดูกันเป็นคู่ น่าจะเป็นแฟนกันนะครับ หรือไม่ก็เป็นแม่พาลูกชายมาดู หนังใช้ทุนสร้าง 100 ล้านเหรียญ ตอนนี้ได้คะแนนมะเขือเทศสดที่ 72% จากนักวิจารณ์ 109 คน ส่วนฝั่งผู้ชมได้ 93% แสดงว่าผมเป็นคนส่วนน้อยนะครับ เลยเชื่อว่าเด็กหลายคนน่าจะชอบมันมากเลยล่ะ เพราะสัมผัสได้ว่ามันเน้นทำมาให้เด็กดูมากกว่า มุกตลกที่แป๊กสำหรับเราอาจทำงานกับเด็กเล็กก็ได้ครับ มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ